สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการฝึกอ่านสะกดคำสระอานะคะลูก หลังจากที่หนูได้เรียนรู้เรื่องของพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆรู้ว่าพยัญชนะแต่ละตัวอ่านออกเสียงว่ายังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนเพิ่มเติมในเรื่องของการผสม แล้วก็การอ่านสะกดคำนะคะ สระที่คุณครูจะนำเสนอนักเรียนในวันนี้นะคะก็คือสระอานะคะลูก สระอาจะเป็นสระเสียงยาวที่เด็กๆสามารถลากเสียงได้นะคะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะลูก คำที่หนึ่งนะคะเป็นภาพ ของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายนกแล้วก็มีสีดำนะคะ สัตว์ชนิดนี้เรียกว่า กานะคะลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดคำว่ากาพร้อมกันนะคะ กอากา อีกรอบนะคะลูก กอากา เก่งมากค่ะ มาดูภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองคือภาพตานะคะ สะกดพร้อมกัน ตออาตา อีกรอบนะคะลูก ตออาตา มาดูภาพที่สามผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของนักเรียนเองนะคะลูก อ่านว่าอานะคะลูก สะกดพร้อมกัน ออาอานะคะ อีกรอบนะคะลูก ออาอา เก่งค่ะ มาดูภาพที่ภาพต่อไปนะคะลูก ภาพนี้ เป็นอวัยวะที่อยู่ในร่างกายของนักเรียนอีกแล้วนะคะ ภาพนี้อ่านว่าขา สะกดพร้อมกันค่ะลูก ขออาขานะคะ อีกรอบนะคะ ขออาขา ภาพต่อไปเป็นภาพเด็กที่ เด็กที่กำลังหาอะไรอยู่ใช่ไหมคะอ่าคำว่าหา สะกดว่าหออาหานะคะลูก อีกรอบนะคะ หออาหา เก่งมาก อ่ะมาดูภาพผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาน่าจะทำกิจกรรมที่แบบสนุกมากเลย เพราะผู้หญิงคนนี้กำลังเหมือนกับกำลังปีนหน้าผานะคะ หน้าผาเรียกอีกสั้นๆก็คือผานั่นเองลูก อ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าผาผาพร้อมกันนะคะ ผาสะกดว่าผออาผานะคะลูก อีกรอบนะคะ ผออาผา อ่ะภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพทุ่งนา แต่ว่าเราจะเรียกสั้นๆว่านานะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาสะกดคำว่านาพร้อมกันนะคะลูก นอ อา นา นะคะ อีกรอบนะคะ นอ อา นา อ่ะมาดูภาพต่อไปได้เลย ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพของยานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่ายาพร้อมกันนะคะ ยอ อายา นะคะลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ ยอ อายา เยี่ยมมากเลย เด็กผู้ชายคนนี้กำลังจะเดินมาที่ไหนสักที่นะคะ คำนี้อ่านว่ามานะคะลูก สะกดได้ว่ามออามานะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ มออามา มาก คำต่อไปได้เลย คำสุดท้ายนะคะลูกเป็นคำสระอาที่มีเพิ่มมาจากหนึ่งพยางค์เพิ่มมาเป็นสระอาที่มีสองพยางค์นะคะ ให้เด็กๆอ่านทีละคำนะคะลูก โดยเริ่มจากอ่านที่คำที่หนึ่งก่อนนะคะอ่าสะกดคำที่หนึ่งพร้อมกัน ทออาทา คำที่สอง ยออายา รวมกันเป็นทายา อีกรอบนะคะลูก ทออาทา ยออายา อ่านรวมกันเป็นคำว่าทายา นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาทบทวนนะคะว่าสิบคำที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้คือคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำที่หนึ่งก็คือคำว่ากา นะคะ ลูกกออากา คำที่สองตา ตออาตา คำที่สามอา ออาอา คำที่สี่ขา ขออาขา คำที่ห้าหา หออาหา คำที่หกผา ผออาผา คำที่เจ็ดนา นออานา คำที่แปดยา ยออายา คำที่เก้ามา มออามา คำสุดท้าย ทายา นะคะลูก ทออาทา ยออายา รวมกันเป็นทายานะคะสำหรับการบ้านในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆนะคะ ลูกคัดแบบฝึกอ่านสระอาลงในสมุดนะคะ โดยพยัญชนะเด็กๆจะใช้ดินสอเขียนนะคะ แล้วก็สระคุณครูให้ใช้สีแดงในการเขียนนะคะ ลูกคัดคำสระอาทั้งหมดสิบคำแล้วก็วาดภาพประกอบ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาเจอกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทยได้ใหม่ชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย